สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมา บอกวิธีการนะครับที่เราจะพัฒนา สัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับผม ยังไงให้มัน ไปได้เรื่อยๆนะครับผมไปได้เร็วขึ้นแล้วก็ย่นระยะเวลานะ ที่เดินพยายามเดินหาแสงให้นะครับผมเพราะว่า กล้องตัวนี้เขาไม่ค่อยจะดึงดูดแสงเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งเป็นคนดำๆอยู่มัน ก็ดำไปใหญ่ไง ก็จะ มาคุยกันเรื่อง เลือกแม่พันธุ์นะครับเอาง่ายๆก่อนนะเลือกแม่พันธุ์ ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ๆนะครับหรือว่าตอนนี้ที่เรากำลังจะ เริ่มใหม่เนี่ยนะปูทางไว้มันจะเสียเวลาแค่ช่วง ปีหรือ2ปีแรกเนี่ยก็ยังดีกว่าที่จะเสียเวลาไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกแม่พันธุ์ได้ดีเนี่ยการพัฒนานะครับหรือว่าการเพาะพันธุ์ของเราเนี่ยมันก็จะ เป็นระบบแล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะครับคือการ คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์เนี่ยบางครั้งเราอาจจะดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับผมคืออันดับแรกเลยนะคือเราอาจจะดูโครงสร้าง ขนาดความสวยงามนะครับอันดับแรกคือถ้าเกิดเราจะไปหาแม่พันธุ์เนี่ย เราก็จะไปดู สายพันธุ์ที่เราชอบแล้วก็เอาให้ตรงสายพันธุ์นะครับว่าเราชอบแบบไหนจะเป็นลูกเสี้ยวลูกผสมลูกร้อยลูกอะไรก็ช่าง นะครับเราไปดูก่อน พอเรา ไปหาตามที่เราต้องการว่าเราต้องการ ลักษณะอะไรยังไงแบบไหนนะครับที่เราต้องการนะ เราก็ไปตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็จะไปเห็นแล้ว พอเราไปถึงที่ปุ๊บเราก็จะเห็นภาพโดยรวมแล้วว่าแม่พันธุ์เนี่ยในแต่ละอย่างที่เราต้องการใช้นี่พีเอฟบอก รวมทุกแม่พันธุ์นะครับว่าเราไม่ว่าเราจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ช่างนะครับแม่พันธุ์เนี่ย เราจะดูลักษณะก่อนเลยนะ พอเราไปถึงที่เสร็จปุ๊บเราก็ ไปขอดูเลยนะครับแม่พันธุ์เขาจะรวมฝูงกันอยู่หรือเขาจะแยกกันอยู่นะครับอยู่เดี่ยวๆอะไรก็ช่างแล้วเราจะดูด้วยรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเราต้องรู้ใน ลักษณะเด่นของแต่ละสายพันธุ์นั้นๆก่อนว่ารูปร่างรูปทรงเขาเป็นแบบไหนแล้วเราดูเอาที่เราชอบใจก่อนว่า หนึ่งชอบสีนะครับชอบสรีระร่างกาย ดูโดยรวมก่อนว่ามันโอเคไหมนะครับ จะมากระดูกเล็กไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็ช่างกระดูกเล็ก ตัวเตี้ยดูบอบบางอย่างเงี้ยเราก็ตัดทิ้งไปนะครับเราไม่ต้องไปสนใจว่า เฮ้ยกะ ตัวเมียเขายังเด็กอยู่เล็กอยู่อายุยังน้อยอยู่ นะครับไม่สนเราไม่สนนะครับเราไปถึงณตอนนั้นเนี่ยเราเอาที่มันสวยในอายุนั้นๆแล้วกันพี่จะใช้ว่าในอายุประมาณที่เรา ไปดูเนี่ยอาจจะเป็นอายุ อะไรก็ช่างอายุสาวอายุกลางอายุแก่แล้วแต่เราไปดูเอาที่มันเต็มโครงในอายุตอนนั้นนะครับผม แล้วก็ดูว่า แล้วเราจะรู้ได้ไง ว่าอายุนั้นๆมันต้องตัวขนาดไหนถ้าเขาอยู่ฝูงยิ่งดีเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นฐานเฉลี่ย ใหญ่กลางเล็กมันจะอยู่ตรงนั้นแหละเราจะดูว่าฐานเฉลี่ยเอาดูโดยรวมกลางๆนะครับไม่เอากระโดดสูงจนเกินไปไม่เอาเล็กจนเกินไปเราดู รูปทรงกลางๆไว้แล้วเราก็มาเลือกอีกทีนึงว่า สัดส่วน ของเขาเนี่ย มันสมส่วนไหมหูตาจมูกปากคอขา ความอะไรอย่างเงี้ยว่ามันสมส่วนในลักษณะความสูงเขาไหมแล้วเราก็ค่อยเลือกอันนั้นออกมานี่คือการเลือกแบบ รวมๆก่อนนะครับผมถ้าเกิดมา แบบถ้าเกิดยกตัวอย่างถ้าเกิดเลือกแม่พันธุ์หมู ไม่ใช่ไปถึงแบบโหเอาตูดไปแบบตูดบ้าๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตูดบ้าๆมันก็จะสื่อถึง เป็นหมูสามสายอย่างเงี้ยสามสายก็ไม่เหมาะกับการทำแม่ถ้าเกิดเป็นสองสายหรือ ที่จะทำแม่ก็คือเหมาะก็คือสองสายหมูสองสายสายเดียวก็จะเอาไว้เฉพาะเป็นทำพันธุ์เพื่อที่จะมาผ่าอีกทีหนึ่งสองสายก็สะโพกก็คูดูเต็มๆหน่อยนะครับดูที่มัน คือกลางเชิงกลางใหญ่ๆหน่อยเพื่อที่จะการคลอดลูกนับเต้านมอย่างนี้14ขึ้นไปนะครับไม่ใช่อายุ14อะไรอย่างนี้นะ14เต้าขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นวัวก็ดูว่าที่บั้นท้ายเขา เนี่ยตรงขื่อเนี่ยให้มันใหญ่เข้าไว้นะครับก็คล้ายๆกับหมูนะแต่แบบไม่ใช่ว่าสะโพกบะเกินจนเกินไปนะก็คือ เวลาออกลูกมันจะออกยาก อันนั้นก็คือดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับดูเต้านมว่าเต้านมมีครบ4เต้าหรือไม่หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ นมบอดไหมหัวนมบอดไหมอะไรประมาณนี้ก็คือลักษณะอันนี้คือสัตว์ใหญ่นะครับ ส่วนที่เราจะมาฟังกันก็คือพวกสัตว์ปีกอะไรประมาณนี้ก็ ดูโครงสร้างดูอะไรอย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็มาเปรียบเทียบพวกที่ตัวเล็กๆโครงเล็กๆเราก็อย่าไปหยิบมันขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับผม แบบเนี้ยสองตัวเนี้ยนี่ตัวที่หนึ่ง และตัวที่สองข้างในอย่างเงี้ยคือ ในรุ่นราวคราวเดียวกันเราก็จะต้องมาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งครับว่าเขากระดูกโครงสร้างเล็กเกินไปไหมอย่างนี้นะครับ สีสันเราชอบหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดเขายิ่งต้อนมาอย่างเงี้ย ตัวเล็กเราก็จะไม่เอาเห็นไหมกระดูกบางตัวเล็กไม่เอา เอาไปตัวนั้นคือนี่คือไก่สาวนะ ก็จะมาดูตัวนี้ใหญ่หน่อยอย่างนี้ครับดูตัวใหญ่ๆอย่างนี้สูงใหญ่สมส่วน สีสันเราชอบไหมชอบดำๆเอาดำๆถ้าไปเฮ้ยหัวดอก ปีกดอกอย่างนี้ให้ถูกเลยเราชอบอย่างนี้นี่ก็โครงสร้างใหญ่เราก็ชอบ อย่างนี้ตามสายพันธุ์ ไก่ต่างชาติสีสันโอเคสีสันผ่านนะครับรูปทรงผ่านเพียบตัดปีกไว้เขาไร้ นะนี่ แข้งขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดตัวเล็กเกินไปเราก็ไม่เอา แล้วถ้าเกิดยิ่งหว่านข้าวแล้วมารวมกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดูเลยตัวไหนเขาโฉบปาดเปรียว ว่องไวตัวไหนโครงใหญ่เห็นไหมเขาจะขยายโครงให้ดูโครงใหญ่โครงเล็กอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่ตัวใหญ่ๆไว้ หลังบานๆอย่างเงี้ยหางเอาแล้วแต่ลักษณะเราเอาไอ้ลักษณะส่วนประกอบภายนอกเราเอาภายส่วนประกอบที่เราเห็นก่อนกระดูกใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆสูงอย่างเงี้ยตัวนี้ใหญ่สูงอย่างตัวเนี้ยเล็กบางแล้วก็ไม่เอากระดูกเล็กบาง ตัวนั้นใหญ่แล้วก็ดูตัวใหญ่ เลือกตอนแรกเรายังไม่รู้หรอกว่าเขาจะให้ลูกออกมาสวยหรือดีหรือเปล่านะครับแต่เราต้องดูโครงสร้างไว้ก่อนเพราะว่ามันมีผลนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราเอาตัวเล็กไปแล้วเราไปคาดหวังว่า เดี๋ยวเขาจะต้องโตขึ้นมาอีกเดี๋ยวเขาพอเขาไปไข่ทิ้งชุดแรกแล้วเดี๋ยวพอชุดที่เราจะเอาจริงๆเนี่ยเขาต้องกินอีกแล้วก็จะขยายโครงสร้างอีก กับตัวที่มันใหญ่ไปอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะได้ใหญ่อยู่แล้วไงโครงสร้างเขาจะได้มาอยู่แล้วมาตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ไข่แล้วก็เรามีสิทธิ์เลือกนะครับตอนที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยสตังค์มันอยู่ในกระเป๋าเรานะครับอย่าพึ่งให้เขาไป นะเพราะว่าให้เขาไปแล้วเราได้ของมาคราวนี้พอมันกลับมาแล้วมันวุ่นวายมันยากกับการที่ต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมันเยอะครับเสร็จแล้วพอเราเลือกได้ในชุดแรกที่ อย่างแรกเลยนะที่เราเลือกทั้งหมดผ่านไปแล้วนะโครงสร้างนู่นนี่นั่นอะไรละถูกใจแล้วเราเอากลับ มานะครับในปีแรกนะ เรามีกี่พ่ออ่ะสมมุติเรามี3พ่อ มันจะมีแม่พันธุ์ที่1เข้ากับพ่อไหนก็ได้ ลูกออกมากลางๆหมด กับเข้ากับพ่อไหนก็ได้ลูกออกมาคูณ2หมดเลยฝีแบบว่าดีหมดเลย กับอีกแม่หนึ่งคือเข้ากับ ต้องเข้าเป็นบางพ่อเข้าพ่อนี้ดีเข้าพ่อนี้กลางๆเข้าพ่อนี้ไม่ดีมันต้องเลือกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้มา1แม่นะครับเราได้มา1แม่ ชุดแรกแล้วทับกับอีก1พ่อให้เขาฟัก แล้วให้เขาไข่ให้เขาไข่ให้เขาฟัก นั่นแหละพอลูกออกมาเสร็จปุ๊บเราก็แยกไปเลี้ยงเองทำสาว1 ถึง 2 อาทิตย์แล้วเราก็ให้อีกพ่อหนึ่งทับนะทำเหมือนกันพอลูกออกมาปุ๊บเราก็เอาไปอนุบาลเองแล้วก็ทำสาวให้เขาทับ ไอ้3พ่อเนี้ยลูกออกมามันจะไล่ๆกันมันจะห่างกันประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนประมาณนี้เราก็จะได้เสียเวลาแค่ปีเดียวนะครับพอลูกออกมา เราก็ประคบประหงมเลยกินอาหารให้เต็มที่นะครับกินอาหารเต็มที่ดูแลอย่างดีเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรากินอาหารเต็มที่ดูแลอย่างดีเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาแค่6 ถึง 7 เดือนเราก็จะสามารถ ดูได้แล้วว่าโครงสร้างมาดีไหม แล้วก็ การเป็นแข่งขันกีฬาเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะ เราก็ได้รู้ว่าอ๋อถ้าเกิดแม่เนี้ย เข้ากับพ่อนี้ดีเข้ากับพ่อนี้ไม่ดีแม่เนี้ยเข้ากับทุกพ่อได้หมดนี่คือหัวใจนะถ้าเกิดแม่นี้เข้า3พ่อออกมา ลูกออกมาสวยงามหมดไม่มีที่ติไอเนี่ยแม่นี้คือแม่ที่เราต้องประคบประหงมอย่างดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดแม่นี้แบบถ้าเกิดเป็นแม่ที่แบบต้องเลือกพ่ออย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าเกิดมีโอกาสเราก็คัดทิ้งซะนะครับผมเพราะว่ามันจะเสียเวลาเราเพราะถ้าเกิดเราได้แม่ที่เข้ากับพ่อไหนก็ได้ ออกมาใช้โอเคหมด มันจะสามารถเก็บลูกเขาไว้แล้วต่อกับใครก็ได้ เขาก็จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมในตัวเมียของเขาไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็จะเก็บตัวเมียไว้หรือว่าเราก็จะแบ่งปันตัวเมียไปให้คนอื่นได้ แล้วลูกออกมามันก็จะดีๆคือเสียเวลาปีหรือ2ปีแรกเสร็จปุ๊บมันจะโป๊ะเชะนะฮะ แม่ไก่เนี่ยเราจะ แม่พันธุ์เนี่ยนะครับเราจะคัดสรรยังไงก็ได้นะครับบทสรุปสุดท้ายคือมาดูตอนที่เขาให้ลูกออกมาแล้วว่ามันจะโอเคไหม นะครับถ้าเกิดลูกออกมาแล้ว มันเรามีสมมติเราหามา5แม่แล้วมันมีอยู่แค่2แม่ที่กับใครก็ได้อะแล้วมันโอเคหมดนั่นแหละเก็บ2แม่ในนั้นไว้นะครับอีก3แม่เราแค่แบบถ้าต้องเลือกพ่อเลือกอะไรมาเสียเวลาแล้วก็ ทำไปที่อื่นให้มันแบบว่าไปหาใครก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าส่วนพี่เอฟเองนะจะแนะนำว่าให้จบอยู่ที่เรานะครับผมจบอยู่ที่เราคือถ้ามันออกมาแบบนั้นแล้วเราได้แล้วสองแม่ที่มัน เข้ากับพ่อไหนก็ได้แล้วมันดีเนี่ยอีก3แม่ที่เหลือเนี่ยให้จบที่เรานะครับให้ลงที่หม้อนึ่งหม้อต้มหม้ออะไรก็ได้ อย่าไปต่อให้คนอื่นเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะวนลูปอย่างเงี้ยเด็กๆได้ไปก็ พัฒนาไม่เป็นมันก็ จะวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับให้มันจบที่เราเลยนะแล้วก็เวลาเราจะแบ่งปันแม่พันธุ์ เรารู้อยู่กับใจอยู่แล้วว่าสายไหนมันโอเค นะครับผมเราก็ ที่ไม่โอเคอ่ะเราก็จบที่เราเลยนะครับไม่ต้องขยายพันธุ์ออกไปนะครับมันก็จะได้พัฒนากันไปง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดเราวางพื้นฐานแบบนี้ไปเนี่ย มันก็จะได้ไปเร็วนะครับคนที่จะท้อมันก็จะได้ไม่มีไงคราวนี้มันก็จะมีแต่แอปเปิลท้อเขาก็จะเก็บทิ้งไปหมดไปดองลงดองเหล้าอะไรก็แล้วแต่ <laughs> มันก็ได้แบบนะเข้าใจป่ะมันจะได้แบบมีแต่ของดีออกไปคนมันก็จะได้มีกำลังใจคราวนี้พอไก่ สัตว์ออกมามันดีหมดอ่ะแต่พอมันดีหมดปุ๊บ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบใครรักสายไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปอีกทีนึงถ้าเกิดเราพอแล้วกักมัวแต่กักมันก็อย่าถ้าเราเริ่มกักคนอื่นมันก็จะกักกับเรานะครับแต่ทุกคนถ้าเกิดมาเฮ้ย พูดตรงไปพูดตรงมารู้หน้าที่ว่าเราคือหน้าที่อะไร แล้วทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้พัฒนากันไปได้ง่ายขึ้นมันจะได้อยู่กันแบบสนุกสนานนะครับผมแล้วอย่าไปแบบ ขนาดพอมันไม่ดีให้มันจบอยู่ที่เรานะครับ เวลาเราไปคัดเลือกไม่ดีอย่าเอาอย่าไปฟังเขาถ้าเกิดเจ้าของซุ้มบอกเฮ้ยมันจะมีคนบอกว่ามันต้องเชื่อคนเพาะดิ ก็บางทีคนเพาะเขาไม่อยากได้ไว้แล้วเขาก็เลยให้ไงอะไรประมาณนี้ไงคือมันอาจจะดีสายเลือดมันดีทุกอย่างมันดีหมด perfect เขาเห็นแล้วว่าดี มันดีจริงๆตัวเนี้ยแต่มันมีแต่ไง แต่มันตัวเล็ก ถ้าเรารับได้ก็เอามาหมายถึงว่าเรารับได้เราต้องมาเสียเวลาพัฒนาให้กินอาหารเยอะๆหมายถึงลูกเขาออกมาแล้วนะให้กินอาหารเยอะๆ พัฒนากับพ่อตัวใหญ่ๆต้องเสียเวลาอีกสัก 2-3 ปีเพื่อที่จะขยายโครงสร้างลูกออกมาอีกถ้าเรารับได้เราเอามาแต่ถ้าเกิดเรารับไม่ได้แล้วบอกเฮ้ยตัวนี้ไม่เอาครับ อ่ะมันจะแลกกันมาด้วยที่แบบว่าเราต้องเสียเวลาแต่อาจจะได้ราคาถูกกับ เพิ่มไปอีกนิดนึงเพิ่มไปอีกนิดนิดจริงๆอีกจะไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราลองคิดค่าอาหารค่านู่นค่านี่นะมันจะนิดเดียวจริงๆตอนนั้นมันอาจจะดูเฮ้ยเพิ่มไปอีกตั้งหลายบาทแต่เราลองมาคำนวณค่าอาหารค่าเวลาค่าปี ที่เราต้องเสียไปอ่ะมันนิดเดียวเองเราก็เอาตัวที่ชอบตัวที่ใช่ตัวที่ใหญ่มาเลยแล้วเรามาพัฒนามันก็จะเร็วขึ้นไงพอพัฒนาปีนี้ปีหน้ารู้เรื่องแล้วเหมือนพีเอฟตัวนี้เอาต่างชาติเข้ามา เอามาปีที่แล้วปีนี้รู้เรื่องเลยรู้เรื่องคือเฮ้ยแม่นี้ มันโอเคหมดเลยลูกออกมามันใช้ได้หมดเลย ปีนี้เราเช็คตุ้ม รุ่นต่อไปลูกเจี๊ยลูกไก่ออกมาพร้อมแบ่งแล้ว อ่ะเมื่อต้นปีหลายคนอาจจะถามเพียงว่ามีแบ่งไหมมีแบ่งไหมที่ไม่แบ่งเพราะว่า เรายังไม่รู้เลยว่ามันดีหรือเปล่าใช่ไหมเราก็ต้องเก็บไว้ก่อน1 ปีพอตอนเนี้ยไก่มันเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วเราเห็นแล้วนี่เฮ้ยมันโอเคไงปีเดียวไม่ได้เสียเวลา 2-3 ปีเลยปีเดียวแล้วลูกออกมาปุ๊บมันก็โอเคแบ่งปันได้เลย ชุดแรกเราอาจจะยังไม่แบ่งเพราะเราเอาไว้เช็คแต่รุ่นต่อไปตั้งแต่ลูกเจี๊ยบเราโอเคเลย 2-3 เดือนเราแบ่งได้แล้ว นะครับมันก็ล่นระยะเวลาอีกกับที่ต้องไปโอ้โหต่อเวลาอีกหลายปีกว่าที่จะแบ่งได้นะ 3-4 ปีกว่าจะโอเคอย่างเงี้ยโอ้โหรอเช็ครุ่นนี้รุ่นนู้นรุ่นนั้นรุ่นน้องรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นหาอะไรไม่รู้เช็คจนคนอื่นเข้าไปฟาร์มอื่นหมดแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมของพีเอฟปีที่แล้วสังเกตดูปีที่แล้วมีคนถามพีเอฟบอกยังแต่ปีนี้มีแล้วนะครับ คือไม่มีแล้วคือแบ่งได้แล้วแต่ตอนนี้รอให้ลูกไก่เขาได้อายุสัก2 เดือนนะครับ2-3 เดือนเราพร้อมแบ่งแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะ เนี่ยอย่างชุดเนี้ย นะครับ ชุดเนี้ยแต่ชุดนี้ไม่แบ่งนะหมายถึงอย่างรุ่นเนี้ยเราโอเคแล้วแม่นี้พ่อนี้เราพร้อมแบ่งแล้วแล้วก็เหลือแค่2คู่อย่างนี้นะครับก็รอเขาโตขึ้นมาอีกนิดนึง อ่ะเนี่ยก็สวยแล้วก็โอเคใช้ได้อย่างเงี้ยครับ โอเคก็ประมาณนี้บอกคร่าวๆนะครับก็อยากจะบอกนายคนนี้แหละแต่พอจับกล้องแล้วกล้องร้อนมากอากาศมันร้อนเดี๋ยวกล้องจะดับนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เพียไปละบ๊ายบาย